คือตัว headgear เนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนเป็น orthopedics appliance ก็คือตัวช่วยจัดกระดูกและขากรรไกรเพราะฉะนั้นให้นึกภาพว่ามันใช้หัวเราเป็นสมอแล้วดึงกระดูกขากรรไกรเรากับกะโหลกศีรษะเราเทียบกัน เพราะฉะนั้นการที่จะได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ย
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าคนไข้อะสามารถเกี่ยวได้อย่างมีวินัยมากน้อยแค่ไหน ผู้ปกครองเข้าใจมากน้อยแค่ไหน
อืม เกี่ยวถูกตำแหน่งหรือเปล่าด้วยก็เป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ ใช่
headgear มันยับยั้งยังไงอ่ะ
Headgear ด้วย vector force ของมันอะเนาะมันจะมีแนวยับยั้งก็คือมันจะสามารถเกี่ยวได้หลายทิศทางเลยก็คือจะเป็น high pull headgear ก็ได้
อืม
mid pull headgear หรือ low pull headgear ก็ได้ จริง ๆ แล้วมันขึ้นอยู่กับว่าทิศทางที่เราอยากจะกระตุ้นขากรรไกรอ่ะอยากจะกระตุ้นไปทางไหนมากกว่า
อืม
เราก็อาจจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับเคสแต่ละเคสไป
ที่เมื่อสักครู่ที่หมอน็อตอธิบายว่ามี headgear ที่มันเหมือนตัวคล้องใช่ไหมที่เราวางไว้ข้างบนหรือรัดเป็น
ใช่ อืม
strap ไว้ตรงกลางหรือแม้แต่ไว้ตรงท้ายทอยอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณหมอจัดฟันก็ต้องคำนวณเวกเตอร์และทิศทางด้วย
ใช่ อืม ถูกต้อง
ในการที่จะรักษาต่อเคสเนี่ย
จะแก้ไขปัญหา
อาจจะวางตำแหน่งไม่เหมือนกัน
อืม ใช่เพราะว่าอย่างบางเคสเราอยากให้ขากรรไกรบนถอยไปข้างหลังแต่ยื่นลงมาข้างล่างด้วยเราก็อาจจะต้องวางไว้ตรงที่ท้ายทอยตรงคอ
อืม อืม ข้างล่างหน่อย
ใช่ให้เวกเตอร์มันสามารถกระตุ้นให้ตัวกระดูกขากรรไกรอ่ะมันย้อยลงมาได้ด้วยแต่ถ้าเกิดในเคสที่ใบหน้าเริ่มยาวแล้วกระดูกขากรรไกรบนเริ่มยาว
อืม อืม
แล้วเราไม่อยากจะให้มันยาวมากขึ้นกว่านั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการใช้
อืม
headgear ที่มันอยู่ระดับ high pull มากขึ้นอืมื
อ มโอเคเข้าใจละเหมือนการออกกำลังกายเลยเนาะแล้วแต่ส่วนที่เราจัดวาง
ใช่ ใช่